สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับจิ้นนะคะ ทั้งในเพจใน Facebook ส่วนตัวใน TikTok และใน YouTube นะคะวันนี้จิ้นจะมาทำกัวซายกคางนะคะ ใครที่มีเหนียงนะคะ มีคางที่หย่อนคล้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกัวซาหน้ากันนะคะ การกัวซาคือการขูดการล้างพิษ การขับน้ำเหลืองนะคะ เราจะมาใช้นะคะเป็น Sleeping Mask ในการทำกัวซานะคะ และวันนี้จิ้นจะใช้เป็นหินนะคะ เป็นหิน ใช้เป็นหินหยกนะคะ ในการทำกัวซาหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกัวซาหน้ากันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดหน้ากันก่อน วันนี้จะมาแนะนำท่าหรือว่า เทคนิคในการยกคางนะคะ เราเช็ดทำความสะอาดหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ขออภัยถ้ามันไม่ชัดกล้องมันจะเบลอๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ กล้องเราจะเบลอๆนิดนึงนะคะ เราเช็ดทำความสะอาดหน้าให้เรียบร้อย เราก็มาทาครีมกันเลยนะคะ จิ้นจะใช้เป็น Sleeping Mask นะคะ ตัวนี้ในการทำกัวซาหน้า การทำกัวซาหน้าเราไม่ควรที่จะ ทำตอนหน้าแห้งไม่ควร เราต้องมีตัวแบบมอยเจอไรเซอร์ มีน้ำมัน หรือว่ามีโทนเนอร์ หรือว่ามีเป็นน้ำทำให้ เพิ่มการหล่อลื่นให้กับผิวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาเป็น Sleeping Mask ตัวนี้เลย มันจะช่วยในการ reboot หน้าได้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ จินจะใช้เป็นโทนเนอร์เช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะเรามาเริ่มเลยนะคะ ตัวนี้มันจะมีส่วนเว้าส่วนหยักของมันนะคะ เพราะฉะนั้น มันจะเข้าตามจุดต่างๆได้ดีนะคะ นะคะ ตอนนี้จินจะมายกกระชับคางก่อน เราก็ดึงไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เราจะตั้งหรือว่าจะอะไรก็ได้ ใช้ตรงหยักรูปหัวใจของมันนะคะ ในการ นี่ ไป ในการขูดนะคะ ขูดนะคะ ขูดนะคะ มันจะช่วยทำให้คางของเรา ช่วยในทำให้คางของเราไม่หย่อนคล้อยนะคะ ยกกระชับใบหน้านะคะ ขูดจุดละ10รอบก็ได้นะคะ สามารถทำทุกวันนะคะ นี่ รอยหยักของเขาอย่างนี้ แล้วก็ขูดไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาจุดนี้ด้วยนะคะ เราก็ใช้รอยเว้าของมันตรงนี้นะคะ เราก็ขูดไปเลยนะคะ ขูดออกนะคะ กด ความหน่วงของน้ำหนักพอประมาณ ขูดไป นะคะ แล้วก็มาตรงคอนะคะ เติมใครที่มีคอหย่อนคล้อยมีริ้วรอยจัดเลยค่ะ ไม่ต้องไปศัลยกรรมแต่เพียงเราทำบ่อยๆนะคะตรงนี้นะคะขูดขึ้นนะคะ ขูดไปอย่างนี้ ขูด ใช้ตรงส่วนนี้ของเขา ขูดส่วนหลังใบหูนะคะให้ขูดลง แบบนี้นะคะ มันจะช่วยล้างพิษขับพิษนะคะใครที่มีอาการแบบว่าเมื่อย น้ำเหลืองเดินไม่ดีนะคะนี่หลังใบหูให้ขูดแบบนี้ นะคะตรงนี้ให้ขูดขึ้นแบบนี้ ขูดไป ตรงนี้ก็ขูดไปออกตรงนี้ ส่วนตรงต้นคอหลังใบหูให้ขูดลงแบบนี้ นะคะ นี่แบบนี้จุดละ10เที่ยวนะคะตรงนี้ก็จุดละ10เที่ยว ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงคางตรงนี้เราใช้ยาของมันตรงนี้ขูด ดันไปนะคะลูกค้าดันไปนะคะเพื่อนๆแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ นะคะ ทำทุกวันรับรองคางของคุณน่ะ จะเรียวนะคะเห็นไหมแก้มยกไปแถบนึงแล้ว ปากยกไปแถบนึงแล้ว นะคะเนี่ยทำจุดละ10เที่ยว ดึงขึ้นแล้วก็ด้านเราจับตรงนี้ขึ้นนะคะแล้วเราก็ขูดค่ะ รับรองมุมปากของคุณจะไม่ตก ทำแบบนี้ทุกวันนะคะใช้คู่กับ Sleeping Mask ตัวนี้นะคะอ่ะ วันนี้มาฝากกันส่วนข้างนี้ก็ทำเหมือนกันแต่จิ้นนะคะจะไม่ได้ทำฝั่งนี้ให้ดูเดี๋ยวคลิปอ่ะมันจะยาวเกินไป เพื่อนๆก็จินตนาการกันเอานะคะว่าทำข้างนี้เสร็จแล้วเราก็มาทำข้างนี้ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะเราก็ขูด เหมือนกันตรงนี้เราก็ใช้หยักตรงนี้เราก็ดันขึ้นตรงนี้เราก็ ขูดลงนะคะส่วนตรงนี้เราก็ใช้ตัวเว้าของเขา ขูดมาตรงนี้แต่ย้ำอย่าทำตอนหน้าแห้งอย่างสมมติข้างเนี้ยจินไม่ได้ทาอะไรอย่าไปใช้อะไรขูดตอนที่หน้าเราฝืดๆไม่งั้นมันจะเกิดการถลอกได้นะคะเราต้องให้ความชุ่มชื้นด้วย Sleeping Mask ก่อนนะคะหรือว่าถ้าทำกลางวันเราก็ใช้เป็น Day Cream ได้นะคะในการทำแต่ถ้าบางท่านไม่มีครีมอะไรเลยก็ใช้เป็นน้ำมันได้เช่นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะรุมได้แต่น้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันมะรุมมันจะเกิดการเหนียวเวลาทำเสร็จอาจจะต้องล้างออกนะคะมันงั้นมันจะเหนียวแล้วก็เกิดการอุดตันแต่ถ้าเป็นครีมอะค่ะเป็นครีมพวกเนี้ย ทำเสร็จเราทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยแล้วเราทาแล้วเราทำเสร็จเราไม่ต้องล้างไงเราก็ยัง sleeping mask จิ้นทำเสร็จจิ้นก็นอนเลย จิ้นไม่ต้องไปล้างออกเพราะ sleeping mask มันก็บำรุงผิวอยู่แล้ว อย่างกลางวันถ้าเราทำตอนเช้า day cream ทำเสร็จเราก็ไม่ต้องไปล้างออก day cream มันก็ซึมเข้าผิวเลย เราก็บำรุงหน้าทากันแดด ลงแป้งตลับต่อได้เลย หน้าก็เด้งใสเลย คือแต่ถ้าเป็นพวกน้ำมันนะคะ มันเสียอย่างคือทำเสร็จมันต้องล้างออก ไม่งั้นมันจะเกิดการอุดตัน เพราะว่าน้ำมันมันเยิ้ม สิ่งสกปรกมันจะเกาะหน้าได้ง่ายนะคะ แต่ว่าจีนแนะนำให้ใช้เป็นครีมดีกว่านะคะ ให้ใช้เป็นครีมดีกว่า มันจะไม่ต้องล้าง ก็คือบำรุงผิวไปได้เลย แล้วก็หน้ามันก็จะใส เพราะพวกครีมพวกนี้เวลาเราทำกัวซาหน้าค่ะ เวลาเราขูดมันก็จะซึมเข้าผิวหน้ามันก็จะใสนะคะ แล้วก็จะเก็บริ้วรอยได้ดีอะมาแนะนำกันวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ หินกัวซาอันนี้ถ้าท่านไหนไม่มีก็ทักมาได้นะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ สั่งซื้อ Sleeping Mask 2 กระปุกนะคะ ก็จะแถมตัว หินกัวซาให้ 1 ชิ้นนะคะ แต่ เพื่อนๆนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่รักทุกท่านจะต้องแคปหน้าจอแล้วก็ทัก inbox มานะคะ2กระปุกเนาะหรือว่าซื้อคู่กัน day cream กับ Sleeping Mask 2อย่างละ 1 ก็ได้นะคะ เป็น 2 กระปุก ก็จะแถมหินกัวซาให้ แต่ว่าจะปกติอะโปรปกติอาจจะไม่มีแถมให้แต่ลูกค้าหรือเพื่อนๆ แม่ๆ พี่ๆ ทุกท่านนะคะ ถ้าอยากได้หินกัวซาก็ให้แคปหน้าจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทัก inbox ว่าอยากได้ครีม 2 กระปุกนี้ หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง2ชิ้นอะเอาง่ายๆ 2 อย่างนี้ซื้ออย่างละซื้อ 2 ชิ้นนะคะ จะคละกันก็ได้หรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ก็แคปหน้าจออันนี้แล้วก็บอกว่าอยากได้หินกัวซาด้วย เดี๋ยวจินนะคะจะแถมให้นะคะ จะแถมให้แต่ว่าบางท่านไม่มีมีครีมอยู่แล้ว มีครีมอยู่แล้ว คือใช้ของศาสินาอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีหินกัวซานะคะ ไม่มีหินตัวนี้ ก็สามารถสั่งซื้อแยกมาได้ตัวนี้จินจะจำหน่ายให้ในราคา 129 บาท เฉพาะลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของศาสินานะคะ ก็ทักมาได้เนี่ยแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ทัก inbox ว่ามีครีมแล้ว ครีมยังไม่หมด แต่อยากได้หินอ่ะเดี๋ยวจิ้นนะคะจะจัดส่งให้นะคะ ตัวนี้ถ้าท่านไหนสนใจก็อันละ129 บาทนะคะ ก็สามารถจำหน่ายให้ได้มีประมาณแบบว่าตอนนี้มีอยู่ในสต็อกประมาณ 10 กว่าอัน ก็สามารถแบ่งให้ลูกค้าได้นะคะ แบ่งให้เพื่อนๆแม่ๆพี่ๆได้นะคะ ก็มาฝากกันตรงนี้ลองทำกันดูนะคะ มันดีจริงๆ กัวซามันไม่ใช่แค่ยกกระชับหน้าอย่างเดียว แต่มันสามารถขับน้ำเหลืองขูดพิษล้างพิษจากตัวของท่านได้นะคะ ใครที่แบบผิวหน้าน้ำเหลืองไม่ดี มันจะรู้สึกบวมๆอื่นๆ ตุยๆนะคะ หรือว่าเส้นเลือดฝอยเดินเนี่ยเส้นเลือดฝอยตามรอบดวงตามันดำมันเดินไม่สะดวกนะคะ ก็ลองทำกันดูวันนี้มาทำท่ายกกระชับคางให้ดูเดี๋ยวคลิปต่อๆไป เดี๋ยวจิ้นจะมาทำท่าแบบว่าลดเลือนริ้วรอยร่องน้ำหมากตรงนี้นะคะ แล้วก็รอยตีนกาเส้นริ้วตามหน้าผากต่างๆนะคะ มันจะมีการขูดต่างๆ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆแม่ๆย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆของจิ้นจิ้นจะ ลงคลิปไว้ให้ที่ทำกัวซาทั้งหน้านะคะ ท่านไหนที่ทำไม่เป็นก็ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆได้ จิ้นมีคลิปที่แบบว่ามาแนะนำการทำกัวซาทั้งหน้าให้นะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากไปโบท็อกไม่อยากไปศัลยกรรม แต่ว่าเราใช้วิธีธรรมชาติมันก็สามารถช่วยได้ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันปลอดภัยแล้วก็มันดีกับสุขภาพของเราการกัวซาเนี่ยมันเป็นศาสตร์ของจีนที่มีประมาณ 5,000 ปีแล้วนะคะ คือเขาทำกันมาตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์รุ่นแบบว่ารุ่นก่อนๆกันแล้ว คือเขาเป็นศาสตร์ที่แบบล้างพิษแล้วก็ขับน้ำเหลืองนะคะ ขูดน้ำเหลืองที่ไม่ดีออกไปนะคะอ่ะมาฝากกันตรงนี้นะคะ วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจก็แคปหน้าจอแล้วทัก inbox นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ สุภัก เพจสุภัก by ศศินาต้นแบบแป้งตลับกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ YouTube จิ้น Healthy Beauty สายชิล แล้วก็ TikTok นะคะจิ้น Beauty Healthy สายชิลนะคะ หรือว่า Facebook ส่วนตัวใครที่อยากจะไปดูไลฟ์สไตล์ของจิ้นนะคะ ใน Facebook ส่วนตัวก็มีค่ะ สุภักจิ้นอินทราขันตีนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้เข้าไปสั่งซื้อสินค้าในไลน์นะคะ ก็จิ้น by ศศินาต้นแบบนะคะ หรือว่าสุภัก by ศศินาต้นแบบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ลองทักกันไปดูนะคะ หรือว่าจิ้นนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ทุกท่านนะคะ กดลิงก์เข้าไปดูแต่ละเพจนะคะ แล้วก็ลิงก์ต่างๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจสินค้าก็ทักจิ้นมาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ